안녕하세요 สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูไวยากรณ์กันอีกเหมือนเดิมนะครับไวยากรณ์ตัวนี้เป็นไวยากรณ์ที่ใช้ในการบอกลำดับเหตุการณ์นะครับ มาดูนะครับ 인터뷰 하기 전에 뭐 해야 해요? 인터뷰 하기 전에 뭐 해야 해요? 인터뷰 นะครับก็คือสัมภาษณ์งานใช่ไหมครับสัมภาษณ์งาน 뭐 해야 해요 นะครับจะต้องทำอะไรนะครับแต่คำว่า 기 전에 เราอาจจะเคยรู้จักคำว่า 전에 นะครับ 전에 แปลว่าก่อนใช่ไหมครับปกติแล้วเราใช้ตัวนี้กับคำนามได้ใช่ไหมครับอย่างเช่น졸업 전에 แบบนี้ใช่ไหมครับใช้กับคำนามได้นะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูว่าถ้าเกิดคำเหล่านี้ครับใช้คำกับคำกริยานะครับในการบอกลำดับเหตุการณ์นะครับเราจะใช้ยังไงนะครับที่การใช้ 기 전에 นะครับจริงๆแล้วไม่ยากเลยนะครับ วิธีการใช้นะครับก็คือกริยาทั้งหมดครับจะต้องตัดดาทิ้งก่อนนะครับแล้วก็เติมอะไรลงไปเลยครับ ใช่ครับเติม 기 전에 ครับเช่น 샤워하기 ใช่ไหมครับ 샤워하기 전에 ก็คือก่อนอาบน้ำนะครับ 샤워하기 전에 นะครับ 만나다 ครับตัดดาทิ้งไปครับก็จะกลายเป็น 만나기 นะครับ 만나기 전에 นะครับ 만나기 전에 นะครับ 운전하다 ครับ 운전하다 ขับรถนะครับก็จะกลายเป็น 운전하기 전에 นะครับ 운전하기 전에 นะครับ 열다 นะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับ 열기 นะครับ 전에 นะครับ 열하기 전에 열기 전에 นะครับ 열다 นะครับ ก่อนที่จะเปิดนะครับ 입다 ใส่นะครับก็จะเป็น 입기 นะครับ 입기 전에 นะครับ 입기 전에 ก่อนที่จะใส่นะครับ 가다 นะครับก็จะเป็น 가기 전에 นะครับก่อนที่จะไปนะครับ 가기 전에 นะครับ 쓰다 นะครับเขียนหรือว่าใช้นะครับก็จะเป็น 쓰기 전에 นะครับ 쓰기 전에 นะครับ 내다 นะครับจ่ายใช่ไหมครับก็จะเป็น 내기 전에 ก่อนที่จะจ่ายนะครับสุดท้ายครับ 받다 นะครับได้รับนะครับก็จะเป็น 받기 전에 นะครับ 받기 전에 นะครับ วิธีการใช้ง่ายๆเลยนะครับถ้าเราจะใช้คู่กับ 기 전에 นะครับก็คือกริยาตัดดาทิ้งเติม 기 전에 ไปเลยนะครับกริยาตัดดาทิ้งเติม 기 전에 ไปได้เลยนะครับสมมุติครับเรามีคำว่า 먹다 ใช่ไหมครับเรามีคำว่า 먹다 นะครับ 먹다 เมื่อกี้ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย 먹기 นะครับ 먹기 전에 นะครับ 먹기 전에 ก่อนที่จะกินนะครับ สมมุติว่าเราสร้างเป็นประโยคนะครับ ก็คืออะไรครับ 밥을 먹기 전에 นะครับ 밥을 먹기 전에 ก่อนที่จะกินข้าวใช่ไหมครับ 손을 เมื่อกี้เลยครับ 씻어야 해요 นะครับก่อนที่จะกินข้าวนะครับ ต้องล้างมือนะครับก่อนที่จะกินข้าวนะครับ ต้องล้างมือหรือว่าอีก공부하다ใช่ไหมครับ 공부하다 เรียนนะครับเรียนนะครับ อย่างก็จะกลายเป็น 공부하기 นะครับ 공부하기 전에 นะครับ 공부하기 전에 นะครับ ก่อนเรียนนะครับก็อาจจะเป็น 공부하기 전에 노래를 들어요 นะครับ 공부하기 전에 노래를 들어요 นะครับ ก็คือก่อนที่จะเรียนนะครับ ก็จะฟังเพลงนะครับ ก่อนที่จะเรียนนะครับ หมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นลำดับนะครับ ก็คือการฟังเพลงเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยการเรียนนะครับ เหมือนกันครับ ถ้าประโยคด้านบนครับ การล้างมือตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดขึ้นก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยการที่เราจะกินข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นครับ การใช้ 기 전에 นะครับ ก็จะแปลว่าก่อนนะครับ ใช้อธิบายลำดับเหตุการณ์นะครับ โดยที่เหตุการณ์ที่อยู่หน้า 기 전에 นะครับ จะเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นตามหลังเหตุการณ์ที่อยู่ด้านหลังนะครับ อย่างเช่น 밥을 먹기 전에 손은 씻어야 해요 นะครับ 밥을 먹기 전에 손은 씻어야 해요 นะครับ ก็คือก่อนที่จะกินข้าวครับ ต้องล้างมือนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องล้างมือก่อนที่เราจะกินข้าวนะครับ 오늘 여기까지 마치겠습니다. 감사합니다. ขอบคุณครับ